สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะมื้อนี้มาพ้อกันกับช่องสาวงามลงทงอีกแล้วนะจ๊ะ วันนี้เราอยู่ที่ร้านน้องนนท์นะคะเฮามาซ้อม เฮามาซ้อมเต้นนะคะ ซ้อมเต้นวันที่สองวันที่สามแล้วนะคะ
เฮ็ดอากร
มื้อนี้กะ มาอยู่กับคอสตูมแล้วนะคะ รวมตัวคอสตูม มื้ออื่นนี่สิได้เข้าบ้านพักนะคะสิบ้านพักแสงทองฟินแลนด์นะคะ สิไปซ้อมเต้น แบบใส่ดนตรีสดแบบอลังการงานโชว์นะคะ เบิ่งเนี่ย
อันนี้เบรกซ้อม
หน้าตาสีสันแต่ละคนนะคะมารวมตัวกันแล้ว
อันนี้หลังจากเลิกซ้อมหลังจากเลิกซ้อม
รอกินข้าวนะคะ หลังจากที่เฮาซ้อมเต้นไปแล้วเมื่อกี้นี่นะจ๊ะ แล้วก็สิถ่ากินข้าวนะคะ กินข้าว
กินข้าวแล้วก็ห่อเมือบัดนี้
เดี๋ยว กินข้าวแล้วก็ห่อเมื่อ จะพาไปดูแม่จูนทำกับข้าวนะคะ วันนี้เสนอเมนู อาหารแบบเป็นตาแซ่บเด้อพี่น้อง เบิ่งที่ละแม่จูนเพิ่นกำลังจะ
สวัสดีค่ะ เป็นกับข้าวให้ลูกๆค่ะ
นี่ต้องเปิดแฟลชเท่านั้นมันจั่งสิแจ้ง ตอนนี้แม่จูนเพิ่นกำลังจะตอกไข่นะคะ
พกในเด้อพี่น้องหลังบ้าน
มาดูแม่จูนทำกับข้าวนะคะ มื้อนี้แม่จูนเฮ็ดกับข้าวสู่ลูกๆกิน ลูกๆคอสตูม ลูกๆแดนเซอร์ที่แสนสวย
ตัวบ่สวย
ฮ่าฮ่า
ตัวบ่สวย มักว่าจะของงาม
อ๋อไผก็ว่าเจ้าของงามแล้วเนาะแม่เนาะ
บ่งามดอกขี้ไล่กับขี้ไล่มันจะอีเท่าๆผงนัวค่ะ
โอ้ย ใส่หน่อยแซ่บหน่อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะผงนัว
แม่นค่ะ เดี๋ยวกระเทียมเดี๋ยวโขลกกระเทียมนิดนึง นี่ก่อนมากินข้าวน้ำทุกมือได้นี่
มื้อนี้มีกอบกับมากินข้าวอยู่กับ แม่จูนนะคะกินข้าวกับ บ้านทีมคอสตูมนะคะบ้านคอสตูม
แม่น
จะอยู่กันแบบเป็นครอบครัวนะคะเบิ่งแม่จูนเพิ่นสิโขลกกระเทียมเด้อพี่น้อง
นี่แหละครับพี่น้อง ความสุขของพวกเรา ซ้อมแล้วฝากไงเด้อพี่น้องเด้อฝาก กดไลค์กดแชร์ในช่องสาวงามลงทงนะคะพี่น้องแล้วก็ อย่าลืมซื้อบัตรซื้อตั๋วนะคะรอบที่สิบเจ็ดเอ้ยรอบที่สิบแปด รอบที่สิบแปดนะคะพี่น้อง มวนแน่นอนมือนี้ งานนี้ สิทอดปลาทูสิทอดกระดูกหมูสิทอดคายันบ่พอกันกินนะคะ
ลูกหลาย
เพราะว่าจุน
ลูกวะ ลูกเฒ่าก็แม่
เพราะว่าจุนเสื่อน จุนเสื่อนมันนี้กินแต่ของทอดเอาพี่น้องกินเอาเลย กินแต่ของทอด
แม่จูนเป็นแม่ครัวประจำนะคะ แม่จูนกับสร้างนนท์นะคะ
หมู่บ้านเขาก็กินกัน
เมื่อวานก็กินเมื่อวานนี่มีกรอบหนึ่งข้าวเหนียวมานำแต่ว่ามื้อนี้มีกรอบบ่ได้นึ่งมาเพราะว่าอันมาแตหน้าค่ำก็เลยบ่ได้นึ่ง
อืม มีกรอบไปเอาหน้าไม่แม่เนี่ย
ถ่ายแม่จูนทำกับข้าวนะคะวันนี้จะพาแม่มามาดูแม่จูนทำกับข้าวให้ทีมให้คอสตูมทานนะคะให้ให้คอสตูมกินจะมีแห้งเต้น
มืออื่นเขาจะได้ไปมืออื่นเขาไปซ้อมยวน บ้านพัก
มื้ออื่นเข้าบ้านพักเด้อพี่น้องเด้อ จังใดก็อย่าลืมให้กำลังใจทีมคอสตูมนะเด้อจ้า
มาไลน์ออนไลน์ต้องมาแล้วใช่ไหม
ขอบคุณมาลัยออนไลน์ล่วงหน้านะคะ
ผู้ใดเนาะ
พี่อีหยังก็ฮึล่ะ อัน มื้อนี้เพิ่นเข้ามาเบิ่งอยู่น้องไลฟ์สดนะเพิ่นเข้ามาเบิ่งอยู่
บอก
แม่น้องแซม
อืม
แม่น้องแซม แม่น้องแซมนะคะ ขอบคุณที่เข้ามาติดตามช่องช่องของมีกล่อมนะคะสาวง่ำลงทงนะจ๊ะ
แม่น้องแชมป์
เออแม่น้องแชมป์ โอ้กูฟดบุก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 ดีแต่ละเบิ่งพี่น้องเบิ่งติล่ะ
แม่น้องแชมป์นะคะ
เออแม่น้องแม่น้องแชมป์เพิ่นว่าแม่ติดตาม ทีมคอสตูม
วันนี้เขาได้
ทุกๆคนเลยเพิ่นว่า
พี่ กระดูกหมูทอด
โอ้ยเบิ่งติล่ะพี่น้อง
แล้วก็มักแล้วอันนี้กับปลาทูยันบ่กันกิน
ครอบครัวใหญ่ นะคะ
กลัวไม่พอกันกินนะครับ
มึงติล่ะทอดไข่แม่จุ๋มเป็นตาแซ่บคัก
ปกติปกติว่าสิทอดอันนี้เด้กินกับอันน้ำพริกกะปิไปหาผักขามาบ่ได้พี่น้อง ไปหาผักขาบ่ได้ ผักกระเบิดไปตลาดซ่าค่าติดตัดเฮ็ดสูตร กับสางนนท์ กินข้าวแรงน้ำกันกินข้าวแรงกันละไปวันที่สิบแปดยันกินข้าวแรงไปน้ำกันเสร็จเบิ่งหมอลำไปน้ำเลยเนาะวันที่วันที่สิบเอ็ดเนาะ
<laughs> วันที่ยี่สิบเอ็ดนะคะเจอกันในไลฟ์สดกลุ่มปิดนาริตะรอบที่สิบแปดนะคะอย่าลืมซื้อบัตรจองตั๋วไปเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ อยากจะบอกว่า โชว์ทีม คอสตูม and แดนเซอร์จะอลังการงานสร้างมากเลยนะคะ จะไม่ทำให้ จะบ่เฮ็ดให้พี่น้องผิดหวังแท้แน่นอนล่ะ
แน่นอน
แน่นอนอยู่แล้วล่ะถึงจะเฒ่าแต่ก็เร้าใจนะคะ
มาว่าพวกกระเถาเด้อ พวกก็เก่งอยู่แล้ว
อยากจะฝากไปบอก ท่านผู้ชมทั้งหลายนะคะขอบคุณทุกคำติชมของทีมคอสตูมนะคะ
แมน เขาจะเอาคำติชมตรงนั้นนะมาพัฒนาตัวเจ้าของให้มันดีขึ้นเรื่อยๆนะครับพี่น้อง วันนี้มาดามจุนคือเบาๆหลายเลยค่ะสิว่าอีกแล้วแย่งมีกรอบเบาอีกก่อน
<laughs>
จะไปแย่งกันมีกรอบเบาได้จังได้สองมีกรอบนั่นนะคะพี่น้องฝากสุภูสุขคนแหละของทีมงานแสงทองฟินแลนด์นะคะพี่น้อง
ฝากด้วยนะพี่น้องเด้อช่องน้อยๆ
บ่เป็นว่าเฉพาะแค่แค่ทีมคอสตูม
โอ้ยพริกด้วยมัน มึงจะได้พี่น้องมันจะแซ่บคักเฮ้ยแบบ
โอ้ยของโอ้ยของ
แบบหอมละมุนี
มุนแล้วพี่น้องใครคอย
มันบ่แม่นกระทะอันนั้นเนาะแม่เนาะถ้ากระทะแบบมันสั่นก็จะทอดแบบง่ายกว่านี้
มันเป็นเต่าเป็นกระทะไฟฟ้า
เออ
อันนี้เราอยู่ในตัวอำเภอนะครับตัวอำเภอนะครับพี่น้องปกติเขาสิไปซ้อมยวน ทุกเทื่อที่เขาไปซ้อมเขาไปซ้อมบันแม็กคิงแน่พิมพีซีรีส์แน่มันเขามาซ้อมยวนร้านของน้องนนท์นะคะ กับร้านปอแต่ก่อนซ้อมอยู่ร้านปอเนาะ มันจะมีหมองเฮ็ดกับเขาหมอง
อืมแม่น
เบิ่งเงือได้ล่ะ
เบิ่งมาดามพี่น้องละ เบ้ยให้ก็อาบน้ำ
เอาน้ำซุป
<laughs> เบิ่งไกลๆพี่น้องเบิ่งไกลๆ
อ๋อนี่มาซูม อีมีแกงแม่แล้ว
อุ้ยบ่แม่นจั่งซั้นเด้แม่ อยากให้พี่น้องเห็นน้ำแร่
แช่น้ำนม
ฉีด ฉีดน้ำแร่มาเยอะ
เป็นบ้าเด้อ สุกแล้วนะคะ
เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งตอนที่แม่จูนเพิ่นเฮ็ดแล้วแล้วนะคะ เดี๋ยวจะพาพี่น้องไปเบิ่งว่า มันน่าทานส่ำใดมันน่ากินส่ำใดนะคะ นี่จ้ะพี่น้อง
เอาขากล่องมาก
นะคะ
หาที่มันอยู่ตลาด
อาหารที่ทำมาเมื่อกี้มาดามทำเสร็จแล้วนะคะ มี ทอดปลาทูไข่ทอด
ทอดไข่
เออ
ใช่ทอด
ทอดไข่นะคะ แล้วก็น้ำพริก กะปินะจ๊ะผักกับนี่ บักทั่ว แล้วก็ทอดหมูนะคะ มากินข้าวด้วยกันนะจ๊ะ แม่ปอก็มาแล้ว แม่ซีรีก็มาแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ผมก็มาจะถ่าย เอ็ม วี พี่น้อง
แม่ปอเพิ่งมาตะทาย เอ็ม วี นะคะ แล้วก็พี่ซีรีนะคะ มาจ้า มากินข้าวนำกันแซ่บๆยั่วๆนะคะพี่น้องค่ะ
พ่อกุญแจรถเมื่อสิตำน้ำยำกับน้ำพริก
หวานมากินปลาทู
ไผเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ช่องสาวงามลงทงน้ำในเด้อพี่น้องเด้อ คลิปนี้บ่มีหยังหลายนะคะ
กินข้าวแลงนำกันจ้า
กินข้าวแลงนำกันเด้อจ้า แซ่บๆ
มาเด้อจ้าค่ะกิน
อันนี้ แอนนี่พาเพลินนะจ๊ะ
เดี๋ยวฝากเขาไปหาเรื่องพี่น้องเดี๋ยวคิดซื้อใหม่ก่อน
<laughs> ค่ะพี่น้องค่ะ ไปแล้วเด้อบัดพี่น้องเด้อมากินข้าวนำกันแซ่บๆเด้อค่ะเด้อ